เราทำงานด้วยความเหน็ดเหนื่อย
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องอยู่กับพ่อใหญ่สำลีพาม่วนครับ
นะพยายามที่จะเลี้ยงดูดูแลเรามา
ตอนนี้พาพ่อแม่พี่น้องครับมาอยู่ที่วัดชัยอุดมครับ
มีโอกาสได้ล้างเท้า
อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม
ได้สัมผัสดูเท้าทั้งสองข้าง
มาชมครับ
นะทำบาตรทำงานเหนื่อยมากนะ เพื่อจะให้ลูกชายคนนี้
งานบวชพระครับ วันนี้อยู่ในช่วงบรรยากาศขอขมา
ได้ อยู่ดีนะได้มีความสุข
คุณพ่อขอขมาคุณแม่นะครับ
ต่อไปล้างเท้าของแม่ล้างเท้าของแม่
บรรยากาศ บวชพระครับวัดชัยอุดมนะครับ
เท้าสองข้างนี้แหละที่ได้ดูแล
บรรยากาศนะครับ ขอขมาคุณพ่อขอขมาคุณแม่นะครับบรรยากาศตอนนี้นะครับ
ที่ได้เอาใจใส่ ที่ได้เดินทาง ตามหาลูกชายนะหายไปอยู่ที่ไหน
อยู่ที่วัดชัยอุดมนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับพี่น้องเก็บภาพบรรยากาศ
พ่อก็พยายามแม่ก็พยายามที่จะตามหา
ในช่วงขอขมาคุณพ่อคุณแม่นะครับ
ให้ลูกนี้ ได้อยู่ ได้อยู่กับครอบครัวแล้วก็หน้ากราบลงไปที่ตักพ่อนะกอดพ่อหนึ่งครั้งขอโทษท่านตอนนี้เดี๋ยวนี้ขอโทษให้ท่านได้ยิน ขอโทษตอนนี้ดีกว่าท่านไม่มีโอกาสได้ฟัง ท่านมีลมหายใจ ก็ให้ท่านอภัยโทษให้เราให้ท่าน อภัยทานให้เรา ไปหาที่แม่ กอดที่แม่ ขอโทษท่านบอกรักท่านในวันที่ท่านมีลมหายใจ ขอโทษท่านในวันนี้ที่ท่านยังรู้สึกได้ อย่าต้องไปขอโทษและบอกรักท่าน จากโลงศพหรือธูปอันเดียวนะนั้นก็ บอกรักท่านวันนี้ นาคทั้งหมดพนมมือขึ้นกราบไปที่เท้าของพ่อหนึ่งครั้ง กราบ พ่อพนมมือ กราบไปที่เท้าของแม่ ศีรษะจรดเท้า หนึ่งครั้งเพื่อเป็นการย้ำว่าเรานี้ นะซึ้งในบุญคุณของท่านพ่อกับแม่มอบกลวยดอกไม้คืนให้ลูกเป็นสัญลักษณ์แทนใจว่าเราอโหสิกรรมให้ แล้วพ่อ นะ กับแม่ก็เจริญพรนะลุกขึ้นนะตอนนี้พ่อนาคจะได้ประกอบพิธีในการปลงผมนาคตามลำดับนะ ขอถอยเก้าอี้ตัวเก้าอี้ของคุณแม่ถอยออกไปเนาะให้เหลือของคุณพ่อไว้ เหลือที่เป็นมีชื่อก็ได้โยมที่มีชื่อไว้นะ อาหน้าลุกขึ้นแล้วก็ ไปเปลี่ยนชุด ก็ขอให้ไวที่สุดนะเดี๋ยวหลวงพ่อพระครูพิทักษ์ท่านจะได้อธิษฐานจิตในการปลงผมนาคนะ ก็มี
บรรยากาศนะครับองค์ผมนาคนะครับ อยู่ที่วัด
มหาวงศ์
ชัยอุดมนะครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยนะครับ
เอาไม้กรรไกรมาให้พ่อ
เก็บภาพบรรยากาศนะครับ
หรือว่าพ่อจะใช้ของ
องค์ผมนาคครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมครับบรรยากาศ
ของนาค
ตอนนี้อยู่ที่วัดชัยอุดมนะครับ
ใช้ของนาคเลยครับ
บรรยากาศตอนนี้ครับอยู่ที่วัดชัยอุดมครับ
ครับ
ปงผมนาคครับอยู่ที่วัดชัยอุดมนะครับบรรยากาศรอบๆงานนะครับ
โยม โยมฟังนะแถวอยู่ฝั่งเพเดอร์หน้าวัดหลวงพ่อท่านจะตัดตั้งแต่หน้าวัดไปเพราะฉะนั้นฝั่งเพเนาะฟังไปตั้งหลังวัดนี่ขยับเด้อมาต่อแถวหลวงพ่อนะมาตั้งเพนะโยมเด้อ เพื่อนจะตัดผู้ที่มีอายุนักสุดนะหกสิบปีนะ
บรรยากาศนะครับ ปงผมนาคครับผมบรรยากาศปงผมนาค
เก็บเสื่อโต้ยโยมช่วยเก็บเสื่อหน่อย
อยู่วัดชัยอุดมนะครับ เก็บภาพบรรยากาศครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิกได้ชมนะครับบรรยากาศปงผมนาคนะครับ อยู่ที่วัดชัยอุดม
เข้าแถวตามเพจในวันนี้เราขอเจริญพรท่านนายกพร้อมด้วยคณะทีมงาน
อำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ บรรยากาศนะครับ
ได้เดินต่อแถว กับหลวงพ่อ พระครูพิทักษ์ชยดมซึ่งเป็นพระประชานะ นิมนต์พระสงฆ์สวดชยันโตครับ
ยันโต โพธิยา มูเล กยานังนันติวัต
หลังจากที่
โน
ท่านนายกท่านกำนัน
เอ วังต
ปลงผมแล้วกับ
วังวิชโย
พ่อแม่ที่อยู่ต่างหลังนะเฉพาะพ่อแม่ก่อนเด้อสามารถปลงผมลูกได้เลย
โห หิชย สุชยมังคะเลอปารา
พ่อเฉพาะพ่อแม่เนาะที่อยู่ต่างหลังปลงผมได้เลยเด้อ
ชิต ปัลลังเก สี เสปตวิโภคะเรอภิเสเกสัมภพุทธัง อังคังปันโตปโมตติสุนัขขันตังสุมังคารังสุปปาตังสุโห
บรรยากาศครับผมผมนาครับวัดชัยอุดมครับผม
ติตังสุข โนสุโหโตจะสุยิตังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเต
โยมต่อแถวเด้อต่อแถว
ป ทากินาปทากินานิกันตวานารพันตันเตปทากิเนชยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันเทวันทโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยาสุชยมังคะเลอปาราชิตปัลลังเกเสเสปตวิโภคะเลอภิเสเกสัมภพุทธานังอังคังปันโต ปะโม ทันติสุนากันตังสุมังคลังสุป
ปลงผมนาคครับอยู่วัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับ
ภาตังสุโห ติตังสุข โน
เป็นภาพบรรยากาศครับให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ
สุโมโหโต จะสุยินทังพระม
พิธีปลงผมนาคครับบวชนาคสามัคคีครับเก้ารูปครับผม
จา ริสุป ทาคินังกาย
บวชนาคสามัคคี
กรรมังวาจา
วัดชัยอุดมครับอำเภอทุ่งเสลี่ยมจังหวัดสุโขทัยครับผม
กรรมังปันทางกินังปันทากินังมโน
ตอนนี้ท่านนายกเทศมนตรีครับตำบลกลางอุดมครับ
กรรมังปณิติเต
ได้ปลงผมนาคครับ
ปันทากินังปันทากินานิกันตวานรปันตเตปตากิเนชยันโตโพธิยังโมเรสกยานันนันทิวัตโนเอวังตวังวิจโยโหหิชยันสุจยมังคะเลอปราชิตปาลังเกเสเสปทวิโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอังคาปโตปโมตติสุนาปตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังกโนสุโมโหโตจะสุเยทังพระมจาริสุปทากินังกายกัมมังวาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกาตวานรพันตเต ปาทากิเน
ขอความอนุเคราะห์นะครับพระสงฆ์ที่ โกนผมนะครับแกว่นเนาะอยู่ก่อนนะครับได้ช่วยปลงผมนาคได้ช่วยโกนหัวนาค อโยมต่อแถวเด้อบดีลาดคิวนะตอนนี้
ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมคลิปหน้าเจอกันใหม่ใครดีสวัสดีมีความสุขครับผม